อิ่มยัง อิ่มแล้ว เหรอ อิ่มแล้ว ไปไหนไปลงน้ำ ลงน้ำต่อดูสิไอ้เสือไอ้ดำมันนะมันไม่ยอมขึ้นมานะ ฮะ มันงมปลาอยู่เหรอ เอาอีกป่ะ อิ่มยัง ไอ้เขียว อิ่มยังเนี่ย ลมก็แรง ดำเอ้ย กินอีกกินให้หมดกินให้หมดนะ กินให้หมดเลย เร็วจะเอาถ้วยแล้วเร็ว เร็ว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  อิ่มไหม อิ่มไหม